สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าวันนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินบ้านสวนคลอง14อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้านะคะ ปกติก็จะพาคุณลูกค้าเข้ามาดูช่วงเย็นๆตอนอาทิตย์ใกล้จะตกดินเนาะแต่ว่าช่วงนี้จอมเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณลูกค้ามาดูช่วงกลางวันบ้างค่ะ กลางวันที่นี่ก็วิวดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ ท้องฟ้าสดใสก็คือมองเห็นวิวก้อนเมฆสวยงามชัดเจนค่ะคุณลูกค้านะคะ ที่ดินบ้านสวนคลอง14ของเราอยู่ประมาณช่วงรังสิตนครนายกนะคะประมาณช่วงกมที่ 35 ฝั่งขาออกค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่หาที่ดินเอาไว้ทำบ้านสวน เอาไว้ทำบ้านในยามเกษียณ หรือว่า ซื้อเก็บไว้เป็นมรดก หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะคะจอมแนะนำที่นี่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกของเรา เนื่องจากว่าที่ตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นประตูสู่เมืองนครนายก และพื้นที่ตรงนี้เราจะเน้นความเป็นธรรมชาติ เน้นให้ลูกค้าที่ซื้อไว้ทำเป็นบ้านสวน บางคนก็เอาไว้ทำบ้านสวน เอาไว้ลงบ้านน็อกดาวน์แล้วหรือว่าเอาไว้ทำเป็นแบบว่าปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้ที่ดินตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นธรรมชาติใกล้เมืองป่าใกล้กรุงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินบ้านสวนคลอง14ของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้ดีงามมากเรามีแปลงขนาดเล็ก เริ่มต้นตั้งแต่ขนาด 51 ตารางวา กระทั่งถึง 240 ตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ดีงามตรงที่ว่าคุณลูกค้าก็ยังสดได้ผ่อนได้เหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้านะคะ ตอนนี้เดือนนี้ต้องเรียกว่ามีโปรโมชั่นดีงามต่อเนื่องค่ะคุณลูกค้านะคะ ตอนนี้ทุกแปลงของเราคุณลูกค้าสามารถที่จะเริ่มดาวขั้นต่ำได้ที่ 30,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ 30,000 บาทคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงสวยแบบนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ คุณลูกค้ายังสามารถที่จะสดได้หรือผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้านะคะ กรณีผ่อนคุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ 3-5 ปี สบายชิวๆค่ะคุณลูกค้า ที่ดินบ้านสวนคลอง14 นี้ต้องเรียกว่าดีงามมากตอบโจทย์มากค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าบนแปลงที่ดินค่ะคุณลูกค้าค่ะ บนแปลงที่ดินของเราที่ดินนี้ถมแล้วค่ะคุณลูกค้า ที่ดินถมแล้วแล้วก็ถนนหน้าแปลงค่ะคุณลูกค้า ที่ดินถมแล้วแล้วก็ถนนหน้าแปลงตอนนี้เป็นทางสาธารณะค่ะคุณลูกค้าค่ะ ทางสาธารณะกว้างถึง 12 เมตรค่ะคุณลูกค้าดีงามมากนะคะ ที่ดินบ้านสวนคลอง14 รังสิตนครนายก คุณลูกค้าสามารถนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ